ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีวันที่3นะครับพฤหัสที่3นะครับผม ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับช่องผมเป็นเพียงแนวทางการวางหุ้นรอบโลกเท่านั้นนะครับผมช่องอาร์นิเคอีคันเทพนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe นะครับผมถ้าชอบกดไลค์และใช่กดแชร์ครับใครกดไลค์ขอให้รวยๆครับใคร dislike ผมหรือใครกดไอ้หัวนิ้วโป้งลง <laughs> นะฮะขอให้ท้องเสียครับขอให้เสียหวยทั้งวันด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเช้่านะครับผมฮั่งก็พอเดินบ้างเป็นบางวันนะครับยังเดินดีกว่าจีนครับ <coughs> จีนนี่สลบคาที่ครับโอเคครับฮั่งเช้่ามาฟังการวิเคราะห์ฮั่งเช้่ากันนะครับ มันจะไปหัวเส้งเฮงจังเลยนะ ฮั่งเส็งเช้่านะครับ ฮั่งเช้่าเปิดเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ อ๋อโอเคฮั่งเช้่าเปิด324ครับใส่342บวกครับเปิดบวกนะ84เนาะ สังเกตไหมครับ อันนี้คือกลุ่มเลขคู่เนาะ กลุ่มเลขคู่02468ถ้าใครข้องใจหรือไม่รู้กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับกลับดูคลิปย้อนหลัง การหาเด่นจากตัวเปิดนะครับโอเคนะครับ ในเมื่อมี248ก็เลยขาด06เนาะ ขาด06แต่เพื่อให้ผมสังเกตดูอาทิตย์นี้นะครับที่สังเกตดูของอาทิตย์นี้ท้าย2ท้าย4ท้าย2ท้าย4ตาม8เด่นนะครับ เช้านี้เด่น80ครับ ฟัน8ครับ เจาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เจาะโอเคครับ08ครับ28ครับ38ครับ48ครับ68ครับผม หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยใส่0นะครับผมหลักร้อยใส่0โอเคครับประมาณนี้นะฮั่งเช้่าฮั่งเช้่า โอเคครับถ้าท่าน โอเคมันง่ายเลขคู่เลขกลุ่มเลขคู่มันเหลือ06ท่านจะเอา6ก็ได้แต่ผมดูสังเกตจากตัวเปิด จากเปิดเนี่ยจากเปิดท้าย2ท้าย4เงี้ยมันมา8 8กับ0ประมาณนั้นนะครับถ้าท่านไม่ชอบ8ท่านก็เอา0ไม่เล่นก็ได้ ฮั่งมันก็พอเดินครับไม่ใช่เดินไม่ใช่ไม่เดินมันก็พอได้เหมือนกันแต่มันก็เดินไม่สวย แต่เดินดีกว่าจีน <laughs> เดินดีกว่าจีนตามลำดับหุ้นที่ดีที่สุดตอนนี้ของผมที่เดินดีที่สุดตอนนี้นะ มีดาวกับฮานอยฮานอยเกือบ3ฮานอยเนี่ยมีแตกมีเจาะทุกวันเว้นวันอยู่นี่เนี่ยนิเคอีนิเคอีก็เดินนิเคอีเดิน 3-4 ครั้งแล้วนิเคอีนะนิเคอีประมาณนั้นแต่จีนไม่ได้เรื่องจีนตายทุกวันฮั่งก็พอได้ฮั่งก็พอได้ประมาณ 40-50% ประมาณนั้นโอเคครับฮั่งเช้่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ กรุณาเล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับผม เล่นบนล่างตรงไปกลับ3ตัวแล้วกรุณาเล่นคูณ6นะครับผมขอให้รวยฮั่งเส็งเช้่านะครับขอให้รวยฮั่งขอให้รวยหุ้นเช้าทุกหุ้นนะครับจีน จีนเช้านิเคอิเช้าฮั่งเช้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอย่าลืมนะครับ ผมวิเคราะห์อธิบายแล้วขึ้นอยู่กับท่านจะเล่นหรือไม่เล่นขึ้นอยู่กับท่านจะพิจารณาตามหรือไม่ตามนะครับไม่มีใครบังคับเล่นนะครับ อย่าทำยังไงไม่ว่าตามให้เดือดร้อนตัวเองเนาะเล่นพอตามกำลังของตัวเองโอเคครับขอให้รวยฮั่งเช้าครับ